ถ้าเคยว่าโยในต่างต่ำก็ได้โยในต่างที่มันสีขาวแต่ถ้าเกิดว่าโยในต่างโลกนี่ต่างสีดำต่างโลกต่างสีดำแต่ถ้าต่างธรรมนี่คือสีขาว พออยากบอกให้เจ้าเข้าใจเพราะฉะนั้นพอเองไม่อยากติดซึกแล้วลูก โยปันดีแหละ แกนได้ แต่ว่าพอล่วง นี่ผมรู้แล้วว่าใครที่พอล่วงไม่ซึก ใจอะพอล่วงเสียดายโตใช่ไหมครับมันแล้วได้รู้ได้โตก็เพราะว่าพอพกโตไว้มากดูแลเป็นตะนุพวงพวงพอกันเลยเสียดายโต เสียดายมันแค่แม่เสียดายโตเสียดายโต เสียดอกตาอายจ้ะ เสียตู้ข้าวมาปูจาไว้ใหญ่มันปลนสิ้นละตำลูกอย่าปลนสิ้นละตำกองศาสนา เพราะฉะนั้นแล้วนี่พอดูคนเราการที่เข้าวัดเข้าวามีหกประการด้วยกันเท่านั้น ข้อที่หนึ่งนั่นก็คืออกหักข้อที่สองก็คือลักลอยข้อที่สามก็คือ ก่อยอ่างลูก ข้อที่สี่ตั้งการเสื่อมข้อที่ห้าเลื่อมใสเหมือนกับพอปะเนี่ยแต่ตะข้อที่หกใกล้ตายฮะนั่น โยบันนั้นแหละลูกนายโยตองเพราะฉะนั้นเวลาพอแรงไรนี่ต้องให้แรงไอ้จบผู้ใหญ่แรงไรต้องมีสัมมาคารวะ ลูกก็เปรียบเสมือนหลวงก้าวหนึ่งเห็นไหมอันไหนตองไหนเกล ล้านตะนูตองก็กว้างไว้ได้หลวงมุนมานกว้างไว้ได้คนเราเร็วก็เมื่อหลวงก้าวแต่หลวงไม่ยื่นสือแล้วไม่มีสัมมาคารวะแสดงว่าไอ้โบจ้องดูด กินปุ๋ยเปล่าๆไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าหลวงไม่มันโงมนอมแล้วนั่นแหละเกิดประโยชน์กินปุ๋ยแล้วได้ข้าวซ่านข้าวแม็ดดีเพราะฉะนั้นทำตัวให้มันมีค่า เอาตลกละนี่บุญมานมาตึงแต่นี้ไปปักป้อนในกุดนู้นแล้วลูกตื้อสิ้นภาวนาสัก7 วัน แล้วก็ทำให้จิตใจผ่องใสเพราะคนเราตะโยในสิ้นภาวนาทำโยในสิ้นหยุดรวดตัวเองหยุดสำรวจตัวเองการตื้อสิ้น จะได้ดูว่าคนเราเนี่ยก็บอกว่าลูกจำไว้เลย ก็จะเป็นอย่างไรคนอื่นเป็นอย่างไรไม่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญคือตัวเองเป็นอย่างไรลูก เพราะแต่นั้นการตื้อสิ้นภาวนาการหยุดสำรวจตัวเองลูกนี่พอบอกได้เลย เพราะฉะนั้นไปปักพ่อนลูกไปล้านตันดูต้องคอยมารับซี่หน้าต่อเจ้าอย่ามารับพ้นกับไอ้โบ้ต้องคนนี้แล้วต่อเจ้าว่าเจ้าก้าวมาตะไว้ตั้งกระตานออกก้าวมาตะไว้ปลาแล้วพอใจรับซี่หน้าเพื่อเอาไปจ่ายชีวิตเพื่อได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจไปโลกปักป้อนไปโลก กราบลาค่ะหลวงตา กราบลาครับหลวงตาและเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะขึ้นมานมัสการครับ มาดูต้องตัวมานี้ ลูกก็จำไว้ดี นี่พ่ออยากจะบอก พ่ออยากจะให้ศีลห้าแล้วจำเอาไว้เลย นี่คือสิ่งที่สำคัญชีวิตคนเรา ก็บอกว่าฆราวาสลูก ฆราวาสนี่การจะอยู่ได้ต้องมีศีลห้านับถือเป็นประจำใจ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ นายทองจำได้ไหมอ่ะ ศีลห้า พอจำได้มั่งเลยพ่อหลวง แต่ว่าก็น้อย จำได้เลือนลางไปนั่นแหละครับ ก็ว่าเราพร้อมจะรับเลยคือนะ
พอจอมบรมวงศ์นี้ทรงทอดเนตร แล้วสังเกตพบ บรมวงศ์ทรงทอดเนตรสังเกตพบผู้เคารพ องค์ท้าวเจ้ากรุงศรี เข้ารายงานตัว โดยรับสั่งเจ้าธานีจึงมีความ ร้องตามไป พ่อหนุ่ม ผมชื่อทองปอนครับ เป็นเจ้าของเหรียญประจำวงองค์รัชทายาท ที่เจ้าหน้าที่เขานำมาครับ ได้รับข่าวประกาศ โอ้ ลูกรักของแม่ เดี๋ยวเรามีสองคน เหรียญตรานี้ได้มาจากผมครับ แต่มันมีคนเกี่ยวพันอยู่ คือนายวาสนา ใช่ครับ เพื่อนผม ไอ้วาสนานี้มันเป็นคนยากจนลูกของนางมี ตอนเล็กๆอะผมเคยนำไปพักไปนอนที่บ้าน พ่อผมเป็นคนมีเมตตา อ๋อ ก็เอาเถอะ แล้วบุคคลที่สอง ชื่ออะไร ชื่อเปียกครับ นายเปียกนี่เหรอ ครับ ทำอะไรมา ปล้นเหรียญเขา เอาเหลา เอาเหลา มีที่ไหนคนไปทำความผิดแล้วมาบอกว่าตัวเองผิด สติเขาไม่ค่อยดีครับ เมื่อตอนสมัยอยู่ที่บ้านนะเคยช่วยงานพ่อผมครับ แต่ทีหลังเขาเป็นไข้หนัก อ๋อ ชื่อเปียก ครับ ปล้นเหรียญก็ ผมเอากรงนก อ่ะ ไอ้นี่เอาเหรียญก็ ไอ้ตัวหลังกินแกงเลียงก็หมด <laughs> คนหลังชื่ออะไรพูนแก้วครับ นายพูนแก้วกับนายทองปอนนี่รู้จักกันมานานรู้จักนานกับตั้งแต่พอแกรับไปอุปการะ นอนอยู่บนบ่อที่แดงกับอายุยังไม่ถึงขวบถึงคนได้พบ แกไม่มีทุนคนจนกับเอาไม้ตันใจตี้กับเจนเป็นผู้อุปการะนั่นคือพ่อบุญธรรมผมครับ นายเปียกรู้จักกันไหมรู้จักดีอะไรตอนแกเกิดผมไปหาหมอทำแย่เองกูไม่ได้เกิด แล้วแม่มึงอะ เดี๋ยวกลับไปบ้านมึง พูดกันมากี่ครั้งครานอกกู ต่อเจ้าต่อติ้นอ๋อนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะมีบุคคลขอเข้าเฝ้า ใครอะ ชื่อวาสนามันมาแล้วครับนี่แหละไอตัวขโมยเหรียญไปนั่งก่อน เดี๋ยวนี้โจรผู้ร้ายมันเข้ามาถึงหน้าพระที่นั่งฉันจะจับมันลงโทษ มานั่งสินะคือเหรียญนี้นะนายทองปอน เราเคยห้อยคอยลูกของเราตอนอายุ7 วัน แล้วเราต้องการให้ลูกเราได้กลับมาแน่นอนเลยครับเสด็จพ่อ ผมเป็นลูกของเสด็จพ่อแน่นอนเลย ไอ้นอกว่าววะ แม่มึงก็อยู่ในรังกานี่ ไอ้คนนั้นมันพูดมาก ครับ ไปนั่งก่อนไปจะดูหน้าไอ้คนที่มันขโมยนี่ เด็ดแม่ช่วยลูกด้วยนะครับเด็ดแม่ เด็ดแม่ใจเย็นๆเด็ดลูก ผมเอาแต่กล้องนอกนี่ไอ้นี่กินแกงเลี้ยงไปนั่ง จุดยอดเลยพ่อโจรครับผม จริงอะไร จริงนี่นะกู แน่เดี๋ยวไปเผลอนะ มีอาวุธไหม ไม่ครับนี่อะไรเนี่ยเม็ดใจ ถือไม้ไว้ป้าปุ่งคนอ้าว ก็ในขณะนั้นวาสนา เราก้าวมานั่งเคารพ พระองค์ตารับความนอบน้อม แล้วมีความร้องตามา ชื่อวาสนาเลย ครับ เป็นลูกของใครพ่อแม่เป็นใคร ผมไม่รู้จักพ่อแม่ แล้วเกิดมาได้ไงไม่รู้จักพ่อแม่ ผมรู้จักแต่แม่บุญธรรมพ่อแม่ผมเป็นใครไม่รู้ อ้าวแล้วแม่บุญธรรมเธอเป็นใครอ่ะชื่อแม่มีหรือนางมีท่านไม่เคยแต่งงานนะ แล้วเธอเกี่ยวพันอะไรกับเหรียญเนี้ย อ๋อมีข่าวประกาศแล้วก็ ท่านผู้ใหญ่ที่ตำบลบ้านนาล่มบอกให้ผมเข้ามารายงานตัว แม่มีบอกว่าเหรียญนี้ห้อยคอผมไม่จริงของผม มึงอะไรขโมย อ๋อโจรอยู่ตรงนี้ ไอ้บ้านหลวงในเอากรงนกกูนี่ ไปไหนพ่อไปตีไปนู่นกี้นี่ ตีไอ้ดังเปลี่ยน บาท อยู่คนนุ่น ใครกินแกงเลี้ยงนามีพูดแก้ว อ๋อจริง แกงเลี้ยงไร อะโลกเลี้ยงลูกบวบ จริงเหรออุบาท ครับโอ้ร้อยอยู่นู้ ทุกคนเงียบ ในวาสนายืนยันว่าเหรียญนี้เป็นของเธอแม่ผมบอกอย่างนั้น มันขโมยผมนี่ครับเด็ดแม่เด็ดแม่กราบทูลเด็ดพ่อสิครับ มันขโมยของผมมันเคยไปทำงานที่บ้าน ผมไว้ใจอ่ะเดี๋ยวสิ เสด็จพ่อเธอพูดเองอย่าไปบอกเสด็จพ่อ เธออย่าเป็น เธอจำได้ไหมที่คนไม่มีลูกและอยากมีลูกจนเอานาง12มาเลี้ยง เขาจำได้ตอนเด็กเจ้าหอไปที่ครีหยุด โอ้เจ้าหออีแม่ไม่ที่ครี ที่รัมมี่ จึงนางรจนาเล่นแกง นางจีดาอุ้งข้าวไปใกล้ ตกจับอ๋อ ชื่ออะไรชื่อนุ่นไหมครับ อายุเท่าไหร่ ออนว่าเจง2 ปี นายเท่งอายุเท่าไหร่ บอกใจแกว่ากู2 ปีนี่ ผมเกิดปอดรอด2500ช่องครับ แล้วนายหนูนุ้ยอ่ะ 2498ครับ อ้าวแล้วอยู่น้อยกว่า2 ปี เกิด2498นายเท่งเกิด2500ครับ แล้วไหนใครอ่อนใครแก่กว่าใครอ่ะ เท่ง แก่กว่าผม2 ปีนะ เกิด2498แล้วนายเท่งเกิด2500ครับ นั่นมันแก่อ่อนยังไงแต่2500กับ2548ไหนมากกว่า2500มากกว่าก็แก่ว่า2 ปีไง แกจ้องร้องกัน อะไรนะ นั่นเนี่ยผมว่าอาจารย์จะใจจ้องร้องอะ อะไรนะจ้องร้องอะ จ้องร้องคืออะไร ครัว เอาคันแรก คือเหรียญนี้ห้อยติดคอลูกเราตอนสมัยอายุ7 วัน แล้วกระแสน้ำมันก็ท่วมเข้ามาในราชวัง เป็นเวลาค่ำคืนดูแลกันไม่ทันช่วยเหลือเกื้อกูล จนกระทั่งเราต้องสูญเสียลูกไปกับกระแสน้ำ ในที่สุด องค์ราชินีก็นอนในนิมิตฝันว่าลูกเราต้องกลับแต่มันกลับเป็น2 คน ฉันจะไม่ เอาเปรียบนะ ทุกคนมีความโลภอยากได้กันทั้งนั้น